คุณผู้ชมครับ จังหวัดลพบุรีนะครับเขามีไส้กรอกทอดร้านอร่อย เจ้าแรกเลยครับ ที่เขาขายกันมานานมากกว่า 50 ปีแล้ว ลูกค้าบางรายกินกันมาตั้งแต่เด็กๆ จนโตนะครับไส้กรอกเจ้านี้เขาจะมีดีอย่างไรไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
พามาที่แยกท่าโพตรงข้ามศาลหลักเมืองอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พามาชิมไส้กรอกทอดอีสาน แห่งแรกของจังหวัดลพบุรี เจ้าของร้านคือคุณสมทรงเจนาคม หรือป้าใหญ่ ป้าใหญ่เล่าให้ทีมงานฟังว่าป้าใหญ่ขายไส้กรอกมาตั้งแต่อายุ 20 ปี ตอนนี้ป้าใหญ่อายุ 70 ปีแล้ว กว่า 50 ปีที่ขายไส้กรอกด้วยเป็นคนที่ชอบทำอาหาร แต่ไม่มีเตาย่าง เลยนำมาทอดได้ครั้งละเยอะๆ และคิดสูตรแป้งทอดลองผิดลองถูก จนได้รสชาติที่อร่อยถูกปากลูกค้า
ขายมาตั้งแต่อายุ22 ตอนนี้71ไม่มีสูตรค่ะ มีความชำนาญ อันวันไหนไม่ดีเราก็จำเอาไว้ แล้วก็เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะทำมานาน สูตรตายตัวไม่มีค่ะ เพราะว่าสูตรตายตัวไม่ได้มันที่อากาศด้วยแป้งเนี่ยนะ ถ้าหน้าร้อนก็ต้องผสมอย่างหนึ่งหน้าหนาวก็ต้องผสมอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าอากาศมันจะเปลี่ยน หน้าร้อนก็จะเหลวไว หน้าหนาวก็จะข้นไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องค่อยๆดูเอา
ไส้กรอกอีสานทอดร้านป้าใหญ่จะเปิดขายตั้งแต่บ่ายโมงตรง ขายไปจนกว่าจะหมด ไส้กรอกลูกใหญ่ๆขายลูกละ 5 บาท นอกจากไส้กรอกทอดแล้ว ยังมีไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆ รสชาติกรอบอร่อย ที่ขายดีไม่แพ้กัน
เหมือนไส้กรอกอีสานนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยใส่หมูเยอะ ใส่เครื่องเยอะ ใส่พริกไทยเยอะ ใส่กระเทียมเยอะนะคะ ไก่ก็สูตรไม่ยากแล้วค่ะ ก็มีกระเทียมพริกไทย มีกระเทียม มีพริกไทย มีชูรส ก็เราก็หมักให้มันได้แก่เครื่องป้าใหญ่อยู่ตรงท่าโพค่ะ เจ้าแรก ตามคำบอก
จากการสอบถามลูกค้าของป้าใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ บางคนกินไส้กรอกทอดมาตั้งแต่เด็กๆ บางคนมีโอกาสกลับมาที่จังหวัดลพบุรี ก็ต้องแวะมาซื้อกิน
ผมกินตั้งแต่ รู้จักตั้งแต่เกิดมาเจอเลยจ้ะเมื่อก่อนเนี้ยราคาแค่20 กว่าบาท25กินตั้งแต่25 บาท ตอนนี้ก็ตามราคาตามภาวะครับมีเจ้าเดียวลพบุรีครับอร่อยครับเยี่ยมครับ
ก็อร่อยอะค่ะ ซื้อบ่อยอะค่ะ ก็ไม่เคยซื้อที่อื่นนะแบบนี้นะ ลูกชายชอบ
สำหรับลูกค้ารายนี้มาจากสุพรรณบุรี แวะมาซื้อไส้กรอกทอดร้านป้าใหญ่กินแล้วรู้สึกว่าอร่อย จึงกลับมาซื้อเพิ่มอีก
มาทำงานมาซ่อมโรงเย็นให้หลวงพ่อ ผ่านมาเห็น มันแปลกอะอร่อย <laughs> นึกว่าข้าวเม่าทอดค่ะ แต่คุณป้าบอกว่าไม่ใช่ ก็เลยลองชิมดูซื้อไปแล้วถุงหนึ่ง ซื้ออีกถุง สุดยอด ไปกินที่ตรงทำงานก่อน ถ้าเกิดว่ากลับบ้านถ้ายังไม่หมด เดี๋ยวซื้อกลับไปฝากคนแก่
หากมีโอกาสแวะมาจังหวัดลพบุรี สามารถแวะมาชิมไส้กรอกทอดร้านป้าใหญ่ได้ ที่บริเวณแยกท่าโพตรงข้ามศาลหลักเมือง รับรองต้องติดใจป้าใหญ่เขาการันตี ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน